Essence Prismatic Rainbow Glow Highlighter ใช้ไงอะ สวัสดีค่ะ บีสรุตาค่ะ ยินดีต้อนรับสาวๆทุกคนเข้าสู่รายการใช้ไงอะรายการที่จะพาสาวๆทุกคนมารู้จักกับเครื่องสำอางทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า อันไหนที่เขาว่าฮิตหรือว่าฮอตเนี่ยมาลองใช้กันดูให้มันรู้ไปเลยค่ะว่ามันใช้ไงอะ สำหรับไอเทมในวันนี้นะคะเป็นอะไรที่น่ารักมากค่ะ ใครเห็นก็ต้องอยากซื้อมาลองใช้แน่นอน แต่ว่าก็สงสัยแน่ๆเลยค่ะว่ามันใช้ทำอะไรเพราะว่าสีมันสดใสน่ารักเกินเบอร์มากค่ะ เจ้าสิ่งนั้นก็คือ Essence Prismatic Rainbow Glow Highlighter นั่นเองค่ะ แป้งไฮไลท์ที่มาด้วยกันหลายสีสุดอะไรสุดค่ะ นี่นะคะ สีฟ้า สีเหลือง สีส้มอ่อน แล้วก็สีชมพูค่ะ เรื่องความวิ้งนี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ที่สุดของที่สุดเลยค่ะ แต่เม็ด glitter ก็ไม่ได้ใหญ่จนปลอมเกินไปนะคะ พอรับไหวอยู่ค่ะ ปกตินะคะ เจ้าตลับนี้จะใช้สำหรับปัดไฮไลท์ค่ะ แต่ว่าเขาบอกมาว่าใช้เป็นอายแชโดว์ก็ได้ค่ะ เราไปลองใช้กันเลยดีกว่าค่ะ และเหมือนเดิมค่ะ มีแปรงก็หยิบแปรงขึ้นมาเลยค่ะ แปรงที่ใช้ปัดไฮไลท์นะคะ ก็จะมีเป็นแปรงพัดแบบนี้ค่ะ กับอีกแบบหนึ่งก็คือ แปรงหัวพุ่มแบบนี้ค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ปกติไฮไลท์ที่มีหลายสีแบบนี้นะคะ เขาทำมาเพื่อช่วยให้หน้าของเรามีมิติมากขึ้นค่ะ ห้ามปัดแค่สีเดียวนะคะ ต้องปัดวนทุกสีค่ะ ปัดวนแบบนี้ค่ะ แล้วก็เคาะออกด้วยนะคะ ปัดลงไปที่หน้าแบบนี้เลยค่ะ ปัดเบาๆก็พอนะคะ เดี๋ยวหน้าจะวาวเป็นหนังปลาทูค่ะ หน้าผาก คาง หรือว่าสันจมูกก็เอามาปัดได้เหมือนกันนะคะ สำหรับสาวๆคนไหนที่ไม่มีแปรงก็ไม่เป็นไรค่ะ ชูนิ้วขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ปาดลงไปเลยค่ะ เป็นลักษณะของวงกลมนะคะ ก็ปาดลงไปเลยค่ะ ค่อยๆแทบๆปาดๆลงไปนะคะ มาลองทาอายแชโดว์กันบ้างค่ะ ขอเลือกเป็นสีชมพูนะคะ สำหรับการนำมาลองทำเป็นอายแชโดว์นะคะ บีว่าอาจจะถูกใจคนที่ชอบสีอ่อนๆ หรือว่าวิงวิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บีทาไปเนี่ยต้อง tap หลายทีมากๆค่ะ กว่าจะได้สีชัดประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไอเทมในวันนี้ชอบกันหรือเปล่า บีว่ามันเลิศมากๆเลยค่ะ กับปริมาณที่เยอะขนาดนี้ในราคาแค่ 170 บาทค่ะ ใครที่กำลังตามหาไฮไลเตอร์ชิ้นแรกนะคะ บีว่าตัวนี้โอเคเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกับบีได้ใหม่ในรายการใช้ไงอะทุกวันพฤหัสที่จีบันซันเดย์ค่ะ จะเป็นไอเทมชิ้นไหนต้องคอยติดตามนะคะ หรือว่าสาวๆคนไหนอยากจะให้ลองใช้ชิ้นไหนก็บอกกันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ